เสื้อคอตตอนลูกไม้ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเนื้อผ้าที่เราปักเทคนิคขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เนื้อผ้าเราจะนำผ้าคอตตอนนะคะ ไปปักแล้วก็ทอผสมเป็นเหมือนลูกไม้ทั้งผืนนะคะ แล้วก็ทุกตัวนะคะตำแหน่งงานปักจะเป็นตำแหน่ง placement แบบนี้หมดเลย คือทุกสีทุกไซส์นะคะ ช่วงอกจะปักเป็นดอกนะคะ แล้วก็ เป็นลายนี้เหมือนกันทั้งหมดนะคะ เนี่ยฉลุสวยมาก แล้วเนื้อลูกไม้คือแน่นสวยมากนะคะ แต่ว่าไม่หนักไม่แข็งใส่สบาย ด้านในเป็นซับคอตตอนสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ทรงคอตัวนี้เราจะนำ ผ้าไปปักนะคะ ปักเป็นเชิงขึ้นมา แล้วก็แต่งรอบคอเป็นกุ้นหลบในนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นเจาะหยดน้ำแต่งกระดุมนะคะ ลายปักเขาก็จะเหมือนด้านหน้าเลย คือลายสวยมากนะคะ แล้วก็เด่นทุกสีเป็นด้ายสีแบบ tone on tone นะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้นะคะ เป็นแขนยาวแบบใส่ง่ายๆนะคะ คือไม่มีรั้งถ่วงด้านใน ด้านท้องแขนก็จะแต่งเป็นผ้าคอตตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็จบขอบแขนด้วยการสอดยางยืด ให้ทรงเขาแบบเหมือนรูดพองออกเบาๆ แต่ว่าเนื้อผ้าเขาจะไม่ได้เยอะมาก จะไม่ได้รูดพองแล้วเป็นทรงแขนใหญ่นะคะ เป็นใส่สบายๆ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีส้มอมแดงนะคะ ตัวนี้ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ เสื้อคอตตอนลูกไม้ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเนื้อผ้าที่เราปักเทคนิคขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เนื้อผ้าเราจะนำผ้าคอตตอนนะคะ ไปปักแล้วก็ทอผสมเป็นเหมือนลูกไม้ทั้งผืนนะคะ แล้วก็ทุกตัวนะคะตำแหน่งงานปักจะเป็นตำแหน่ง placement แบบนี้หมดเลย คือทุกสีทุกไซส์นะคะ ช่วงอกจะปักเป็นดอกนะคะ แล้วก็เป็นลายนี้เหมือนกันทั้งหมดนะคะเนี่ยฉลุสวยมาก แล้วเนื้อลูกไม้คือแน่นสวยมากนะคะ แต่ว่าไม่หนักไม่แข็งใส่สบาย ด้านในเป็นซับคอตตอนสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ทรงคอตัวนี้เราจะนำผ้าไปปักนะคะ ปักเป็นเชิงขึ้นมา แล้วก็แต่งรอบคอเป็นกุ้นหลบในนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นเจาะหยดน้ำแต่งกระดุมนะคะ ลายปักเขาก็จะเหมือนด้านหน้าเลย คือลายสวยมากนะคะ แล้วก็เด่นทุกสีเป็นด้ายสีแบบ tone on tone นะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้นะคะ เป็นแขนยาวแบบใส่ง่ายๆนะคะ คือไม่มีรั้งถ่วงด้านใน ด้านท้องแขนก็จะแต่งเป็นผ้าคอตตอนแบบนี้นะคะ แล้วก็จบขอบแขนด้วยการสอดยางยืด ให้ทรงเขาแบบเหมือนรูดพองออกเบาๆ แต่ว่าเนื้อผ้าเขาจะไม่ได้เยอะมาก จะไม่ได้รูดพองแล้วเป็นทรงแขนใหญ่นะคะ เป็นใส่สบายๆ มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีส้มอมแดงนะคะ ตัวนี้ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ